สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องใหม่ของพิงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ พี่จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะตอนเดียวนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็น Toyota Revo Single สองจุด สี่ J Plus นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ด่วนๆเลยนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำสองเส้นนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งสองศูนย์แปด นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นชั้นแบบรังผึ้งนะคะ คุณลูกค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กขอบสิบห้านะคะ แม็กเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆเลยตัวน็อตต่างๆ นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับตัวถังรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบสีดำนะคะ ไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบธรรมดาเลยนะคะ คุณลูกค้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นกระจกปรับด้วยมือนะคะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ ช่องด้านล่างสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มเปิดถังห้องเครื่องมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลยนะคะ อันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วย นะคะ คุณลูกค้ารถกระบะ ตอนเดียวมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่วิทยุเสียงดังฟังชัดได้เลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ คู่มือต่างๆครบเครื่อง นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะคุณลูกค้าสังเกตตรงพวงมาลัยนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้าของเขานะคะ ไฟนี่ ใช้งานได้ตามปกตินะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะนี่เลยนะคะไฟฉุกเฉิน ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ กันบ้างนะคะคุณลูกค้าในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะคุณลูกค้าสังเกตเลย ไม่ขาดไม่ถลอกเดิมๆเลยนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะรถทำมาหากินค้าขายสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ Revo นะคะลูกค้าบอดี้เดิมแน่นอนนะคะชุดไฟท้ายของเขาก็ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะลูกค้าท่านไหนที่มองหากระบะตอนเดียวอยู่ตอนนี้เข้ามาแล้วมีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ อี พี นี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะคุณลูกค้า สองจุดสี่ J Plus นะคะปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะแบตเตอรี่นะคะสติกเกอร์มอกนะคะแผ่นเพจเช็คได้เลยนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงค่าสังเกตจุกยางตัวน็อตต่างๆนะคะจุดแต้มสีต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง
มาดูใน
สองพันสี่ นะคะรอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะเป็นเครื่องแห้งๆนะคะคุณลูกค้าเป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะมีวารันตีหลังการขายอีกสามสิบวันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Toyota Revo Single สองจุดสี่ J Plus นะคะปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะคะได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะคุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์พิงนะคะศูนย์ แปด สองนะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สามนะคะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะเรามีสองสาขานะคะติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอยเก้าสิบห้านะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะแล้ว อี พี ต่อไปพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่คันไหนนะคะก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ